รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดกิจกรรมการตรวจสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ แก่บุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ให้สามารถเข้าถึงสิทธิการบริการขั้นพื้นฐานต่างๆจากรัฐอย่างทั่วถึงครับ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเปิดกิจกรรมการตรวจสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ และอบรมเพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการในประเทศครั้งที่หนึ่งโดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าหน้าที่บุคลากรสอบตตลอดจนรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนที่เข้าร่วมตรวจสารพันธุกรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ สำหรับการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาคนไทยไร้สัญชาติหรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้บูรณาการความร่วมมือกับกรมการปกครองสถาบันนิติวิทยาศาสตร์สถานกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
รวมไปถึงการบูรณาการกับสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลา และสตูล รวมไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียด้วยค่ะ เพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาคนด้อยโอกาสและขาดโอกาสทางสังคม จากการอยู่ในสถานะของการเป็นคนไทยไร้สัญชาติ หรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ ซึ่งสาเหตุของปัญหาก็เกิดจากการตกการสำรวจของทางราชการนะคะ การแจ้งเกิด ความยากจน ความเชื่อเฉพาะถิ่นค่ะ การถูกทอดทิ้ง การขาดความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการรับรองสถานะทางทะเบียนราษฎร์ รวมถึงการไม่มีเอกสารของทางราชการ หรือไม่มีบุคคลที่สามารถมาเป็นพยาน เพื่อที่จะยืนยันสถานภาพสำหรับการขอเพิ่มชื่อบุคคลในทะเบียนบ้าน และการออกบัตรประจำตัวประชาชนของกรมการปกครองค่ะ ทำให้ประชาชนบางส่วนต้องกลายเป็นคนไทยไร้สัญชาติ หรือไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ ส่งผลให้ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิเสรีภาพ และการบริการขั้นพื้นฐานต่างๆจากรัฐได้อย่างเท่าเทียมค่ะ
ดังนั้นครับเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน ในปัจจุบันได้ดำเนินการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ ให้กับคนไทยไร้สัญชาติหรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์เพื่อประกอบการเพิ่มชื่อบุคคลในทะเบียนบ้านและการออกบัตรประจำตัวประชาชนแล้วทั้งหมดจำนวน สองพันเจ็ดร้อยหก คนแบ่งเป็นในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบสอง คนและในประเทศมาเลเซียจำนวน สามร้อยห้าสิบสาม คนและกิจกรรมการตรวจสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ ในครั้งนี้มีคนไทยไร้สัญชาติหรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์หรือผู้ร้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามร้อยเก้า คนและบุคคลอ้างอิงจำนวน สองร้อยสามสิบหก คนรวมทั้งหมดจำนวน ห้าร้อยสี่สิบห้า คนซึ่งดำเนินการเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ โดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมครับ